เสพคอนเทนต์หรือฟังเพลงลำโพงก็จะออก สอง ตัวนะครับผม สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผม Time IT View นะครับผม วันนี้ผมก็มาเปรียบเทียบมือถือทั้ง สอง รุ่นนะครับผมก็คือ iPhone เจ็ด Plus กับ iPhone หก เอส Plus นะครับว่ามันมีความแตกต่างกันยังไงนะครับ แล้วก็เลือกรุ่นไหนเหมาะกว่านะครับ เดี๋ยวมาดูในคลิปกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมมาพูดในส่วนของดีไซน์นะครับผมก็คือ iPhone เจ็ด Plus เนี่ยจะเปลี่ยนดีไซน์จาก iPhone หก เอส Plus นิดหน่อยก็คือเปลี่ยนเส้นเสาอากาศใหม่นะ มีการปรับเปลี่ยนต่อตำแหน่งเส้นเสาอากาศนิดนึง แล้วก็เพิ่มกล้องเลนส์ที่สองนะครับ หรือกล้องเลนส์ telephoto นะครับ ก็ช่วยในเรื่องของการซูมถ่าย portrait นั่นเอง แล้วก็แจ็ค สามจุดห้า มิลไม่มี ตั้งแต่ Apple เปิดตัว เจ็ด Plus เนี่ยในปี สองพันสิบหก นะ ก็ไม่พบใน iPhone อีกเลยนะ ที่ใช้แจ็ค สามจุดห้า มิล จุดแตกต่างก็ประมาณนี้ ส่วนด้านหน้าก็คือเหมือนเดิมเลยอะคือแยกไม่ออกจริงๆ คือมองยังไงก็แยกไม่ออกนะ คือหน้าจอเท่ากันเลย ห้าจุดห้า นิ้ว ที่ความละเอียด Full เอช ดี ส่วนสเกลก็อัตราส่วนจอก็ สิบหกต่อเก้า แบบไม่ไร้ขอบแล้วก็มันเหมือนกันจริงๆอะส่วนในเรื่องของสีเครื่อง iPhone เจ็ด Plus ก็จะมาทั้งหมด หก สีนะครับ ก็จะมีสี เจ็ด Black สี Black แล้วก็มีสี Gold Rose Gold Silver แล้วก็ปิดท้ายด้วยสี Product Red นะครับ ส่วน iPhone หก เอส Plus มาทั้งหมด สี่ สีนะครับ มีสี Space Gray สี Silver สี Gold แล้วก็สุดท้ายสี Rose Gold ครับ ส่วนในเรื่องของ ซี พี ยู นะครับผม iPhone เจ็ด Plus ก็จะมากับชิปประมวลผลเป็น Apple เอ สิบ นะครับ ส่วน iPhone หก เอส Plus นะครับ ก็จะมากับชิปประมวลผล Apple เอ เก้า นะครับ ซึ่งก็จะเก่ากว่า iPhone เจ็ด Plus ซึ่งก็แง่แหละมันเปิดตัวก่อนนะครับผม แล้วก็ iPhone เจ็ด Plus เนี่ยก็จะมากับแรมทั้งหมด สามจิก ส่วน หก เอส Plus ก็จะมากับแรมทั้งหมด สองจิกนะครับผม ในส่วนของความจุนะครับผม iPhone เจ็ด Plus ก็จะเริ่มต้นที่ สามสิบสอง จิก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิก แล้วก็สูงสุดที่ สองร้อยห้าสิบหก จิกนะครับ ส่วน iPhone หก เอส Plus นะครับ ความจุก็จะเริ่มต้นที่ สิบหก สามสิบสอง หกสิบสี่ แล้วก็สูงสุดที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกนะครับผม ในส่วนของการกันน้ำกันฝุ่นเนี่ย iPhone เจ็ด Plus จะกันน้ำกันฝุ่นที่ระดับ หนึ่ง เมตรนะครับ สามสิบ นาที หรือมาตรฐานที่เขาใช้กันนะครับ ไอ พี หกสิบเจ็ด นะครับผม ส่วน iPhone หก เอส Plus นะครับ ไม่รองรับการกันน้ำกันฝุ่นนะครับผม ในส่วนของลำโพง iPhone เจ็ด Plus นะครับผมก็จะมากับลำโพงคู่เป็นแบบสเตอริโอนะครับผมก็จะมีลำโพงตรงแถวกล้องหน้านะครับ หรือลำโพงสนทนา แล้วก็อีกลำโพงหนึ่งนะครับ เป็นลำโพงที่อยู่ด้านขวาของพอร์ต Lightning นะครับผมก็จะมีเวลาเสพคอนเทนต์หรือฟังเพลงลำโพงก็จะออก สอง ตัวนะครับผม ส่วน iPhone หก เอส Plus จะมากับลำโพงเดี่ยวนะครับ เป็นลำโพงหนึ่งตัวอยู่ตรงด้านขวาของพอร์ต Lightning นะครับผม ในส่วนของกล้องนะครับผมกล้องหลังของ iPhone เจ็ด Plus เนี่ยก็จะมากับกล้อง สอง ตัว ก็คือ เลนส์ wide นะครับที่ความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซล f หนึ่งจุดแปด นะครับ แล้วก็เลนส์ telephoto นะครับ สิบสอง ล้านพิกเซลเหมือนกัน ที่ f stop ที่ สองจุดแปด นะครับ ส่วน iPhone หก เอส Plus นะครับผมก็มากับกล้องหลัง หนึ่ง ตัว นะครับผม ตรงนี้สิ <laughs> ความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซล f สองจุดสอง นะครับผม เราพูดในเรื่องของสเปคมาแล้ว เรามาดูในส่วนของภาพดีกว่านะครับ
ถ้าใครสังเกตเห็นนะ ก็คือ iPhone เจ็ด Plus เนี่ยจะถ่ายสีสันของอาหาร รวมถึงความมืดความสว่างเนี่ย จะถ่ายได้ดีกว่า iPhone หก เอส Plus ในระดับหนึ่งเลย iPhone หก เอส Plus เนี่ยก็ไม่สามารถที่จะถ่ายหน้าชัดหลังเบลอได้ ถ้าใครซีนะแนะนำว่าซื้อ iPhone เจ็ด Plus ดีกว่า
ในส่วนของการถ่ายวิดีโอกล้องหลังนะครับของ iPhone เจ็ด Plus เนี่ยก็ กับ หก เอส Plus นะครับ ก็จะถ่ายวิดีโอได้สูงสุดที่ สี่ เค สามสิบ frame rate เหมือนกันทั้งคู่นะครับผม ก็มีการสั่น โอ ไอ เอส กับการสั่นซอฟต์แวร์ให้มาทั้งคู่นะ ก็ถามว่าแตกต่างไหมเดี๋ยวดูในคลิปดีกว่า
ถ้าได้เห็นจากสีก็เจ็ด Plus สดกว่า แล้วก็ ท้องฟ้าดูฟุ้งฟิ้งกว่านิดนึง
ส่วน กล้องหน้านะครับผมกล้องหน้าของ iPhone เจ็ด Plus เนี่ยก็จะมาความละเอียด เจ็ด ล้านพิกเซล f สองจุดสอง นะครับผม แล้วก็จะถ่ายวิดีโอได้สูงสุดเป็น Full เอช ดี สามสิบ frame rate นะครับ ส่วน iPhone หก เอส Plus เนี่ยก็กล้องหน้าความละเอียด ห้า ล้านพิกเซลนะครับ f สองจุดสอง นะครับ ก็จะถ่ายวิดีโอได้สูงสุดแค่ เอช ดี นะครับ สามสิบ frame rate นะครับผม เราพูดเรื่องสเปคมาพักแล้ว ดูภาพดีกว่า
Skin tone แล้วก็สีต่างๆในรูปเนี่ยแทบไม่แตกต่างกันเลย ถ้าเห็นนะ ก็คือจะเป็นเรื่องของสีที่มันฟุ้งกว่านิดหน่อยใน iPhone หก เอส Plus
และนี่ก็เป็นวิดีโอกล้องหน้าครับ อันนี้ก็เป็นการอัดวิดีโอบน iPhone เจ็ด Plus กับ iPhone หก เอส Plus ผ่านกล้องหน้านะครับ ก็ดูสีสันได้ ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับผมก็แบต iPhone เจ็ด Plus เนี่ยก็จะ สองพันเก้าร้อย มิลลิแอมป์ส่วน หก เอส Plus เนี่ยก็จะ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์นะครับ ก็จะน้อยกว่านิดนึง แต่ถ้าเอาตามที่ Apple เคลมเนี่ย Apple ก็เคลมว่า เจ็ด Plus เนี่ยแบตจะอึดกว่า หก เอส Plus อยู่ หนึ่ง ชั่วโมงครับ จากการที่ผมไปใช้งานมานะ เรื่องแบตเตอรี่เนี่ยก็ ให้เล่นเกมด้วยนิดหน่อยเล่นโซเชียลเป็นหลักเหมือนที่ผมใช้ หนึ่งวันเหลือ ทั้งคู่เลยหนึ่งวันเหลือ แต่ถ้าคุณจะเอาไปเล่นเกมหนักๆเลยเนี่ย ผมคิดว่าก็ ห้าชั่วโมงก็ น่าแบตน่าจะหมดแล้วนะ ถ้าเล่นเกมหนักๆนะ แล้วก็มาถึงในส่วนที่คนตั้งตาลอยคอหรือรอคอยนั่นเองนะครับผมก็คือส่วนของเกม ก็จะมาเอาเกมนะครับสองเกมนะครับ มาเทียบกันระหว่าง iPhone หก เอส Plus กับ เจ็ด Plus นะครับว่า มาเล่นเกมเนี่ยเป็นไงบ้างนะครับ ก็เกมแรกนะครับ Genshin Impact นะครับผม ก็จากที่ไปเล่นเกม Genshin Impact มาเนี่ย iPhone เจ็ด Plus จะปรับกราฟิกนะครับ อยู่ที่ระดับ ต่ำถึงปานกลางนะครับผมอาจจะปรับ อยู่ช่วงประมาณนี้นะฮะ ส่วน iPhone หก เอส Plus จะปรับกราฟิกอยู่ในระดับต่ำสุดนะครับ หรือถ้าคุณคิดว่ามันแบบภาพหยาบไปก็อาจจะปรับอยู่ระดับต่ำนะครับ เพราะว่าถ้าปรับสูงกว่านี้ก็ กระตุกจริงๆครับ <laughs> เล่นไม่ไหวเลย เพราะว่าแบบเหมือน หนึ่ง คือเกมมันใหม่กับ สอง คือฮาร์ดแวร์ของ หก เอส Plus มันก็เก่าแล้วนะครับ เป็นเข้าสู่ปีที่ หก แล้ว ส่วนของเกม อาร์ โอ วี เนี่ย ปรับกราฟิกได้พอๆกันทุกๆอย่างเลย รวมถึงปรับโหมด frame เปิดเป็นโหมด frame rate สูงก็เหมือนกันนะครับ แล้วก็ frame rate ในเกมก็ทำได้ใกล้เคียงกันเลยนะครับ แล้วมาถึงในส่วนของสุดท้ายนะครับผมก็ส่วนของราคานะครับผม ในส่วนของราคาเนี่ย มือตอนนี้ไม่มีมือหนึ่งแล้วนะ เป็นมีแต่ราคามือสอง ราคามือสองของ iPhone หก เอส Plus นะครับ ก็จะเริ่มต้นที่ สี่พัน ปลายๆนะครับ ไป ถึงประมาณ ห้าพัน ปลายๆส่วน iPhone เจ็ด Plus เนี่ยก็จะเริ่มประมาณ หกพัน ปลายๆไปถึงประมาณ เก้าพัน บาทครับ แล้ว เรา รุ่นไหนเหมาะกับกันล่ะ ก็ต้อง ถามกับคุณผู้ชมก่อนนะครับ ว่าคุณผู้ชมใช้งานอะไรบ้าง อย่างถ้าคุณผู้ชม ต้องการที่จะเล่นเกมใหม่ๆได้ แล้วก็ซีเรียสเรื่องของการถ่ายภาพที่ถ่ายได้ที่แสงน้อยได้ดีกว่า ถ่ายแล้วสีสันดีกว่า โดยที่อาจจะไม่ต้องแต่งรูปอะไรมากมายเนี่ย แนะนำว่า เจ็ด Plus ดีกว่านะครับ ส่วนถ้าใครรู้สึกว่าแบบเออใช้งานโซเชียลธรรมดา แล้วก็ ไม่เล่นเกมอะไรหนักมากมาย ผมคิดว่า หก เอส Plus ก็เพียงพอต่อการใช้งานแล้วครับผม วันนี้ผมทำ IT View ก็ขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ